สวัสดีค่ะ ร้านขนมทันจิตค่ะ เราเป็นครอบครัวนักรังสรรค์ขนมที่มีประวัติยาวนานกว่า 40 ปีค่ะ วันนี้สินค้าที่เราเอามาก็คือเผือกกรอบรูปตะแกรงค่ะ Waffle Cut Taro Chip ค่ะ ตาทันจิต ทันจิตก็คือชื่อมาจากคุณพ่อค่ะ ซึ่งเป็นผู้คิดค้น ตัว texture เผือกกรอบรูปตะแกรงตัวนี้ค่ะ ซึ่ง ที่ผ่านมาเราผลิตเป็นลักษณะ OEM ค่ะ แล้วก็ 3 ปีที่ผ่านมาเราทำแบรนด์ทันจิต จนมีชื่อเสียงโด่งดังในโลกโซเชียลค่ะ เราเคยออกในรายการแม่บ้านออกไทย PBS ค่ะ จนวันนี้ได้มาออกบูธกับสสวค่ะ ก็สำหรับโปรโมชั่นในวันนี้นะคะ เราขายกระปุกละ 50 บาท 3 กระปุกแถม 1 ค่ะ จริงๆ เรามีแบบซองอลูมิเนียมฟอยล์ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ LINE Official @ขนมทันจิตค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะเผือกกรอบรูปตะแกรงนะคะ วันนี้ เอามาทั้งหมด 5 รสชาติค่ะ มีรสดั้งเดิม เค็มหวาน บาร์บีคิวชีสค่ะ ลักษณะก็คือจะเป็น เผือกแผ่นแล้วก็จะมีรูๆค่ะ ลักษณะคือเป็นการสไลด์ทำให้เกิด texture แบบนี้ รสสัมผัสจะคล้ายๆมันฝรั่งทอดค่ะ แต่ว่าของเราก็คือจะกรอบแตกต่างจากเผือกกรอบทั่วไปค่ะ